ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมเราเนี้ยกลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี ยู จี ซี นะครับผมซึ่งของนี้ที่เราพามาหากันนั่นก็คือ Cat Burger นะครับผมหรือว่าเบอร์เกอร์มีหูนั่นเองนะครับผมของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมดแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นครับแล้วตอนนี้ก็ออกไปเพียงแค่ สามสิบสี่ ชิ้นเท่านั้นเองนะครับผมซึ่ง map ที่เราจะพาไปเล่นกันในวันนี้นั่นก็คือ map Cat Race Simulator นะครับผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ เอาละครับหลังจากที่ตัดเข้ามาในเกมนะเพื่อนๆหน้าตาก็จะเป็นแบบผมอย่างนี้เลยนะผมหน้าตาคุ้นๆไหมครับเหมือน map เดียวกันกับที่เราพาไปหาเจ้า Camera Toilet เมื่อวานนะผมซึ่งเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับผมและกิจกรรมเนี่ยก็ทำคล้ายๆกันเลยนะผมให้เพื่อนสังเกตทางด้านซ้ายมือนะครับที่เราจะเขียนว่า Free ยู จี ซี Limited Burger ตรงนี้นะครับผมก็กดเข้าไปได้เลย เห็นไหมครับเพื่อนๆภารกิจนะครับเขาให้เราทำทั้งหมดอยู่สามอย่างนะครับผมโดยภารกิจแรกนะครับผมเขาให้เราเล่นเป็นเวลาสองชั่วโมงนะครับผมแล้วก็ภารกิจที่สองเนี่ยเขาให้เราเปิดไข่ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย ฟองนะครับผมแล้วก็ภารกิจสุดท้ายนะครับเขาให้เรา unlock Jungle Island นะครับผมหรือว่าโลกสามเป็นจำนวนหนึ่งครั้งครับอันนี้ผมก็เล่นไปตั้งแต่เมื่อคืนครับตอนกิจกรรมมันมานะครับผมแล้วผมก็เล่นเพลินไปหน่อยครับผมตอนแรกอะผมว่ามันเปิดไข่ สองพันห้าร้อย ใช่ไหมครับแล้วผมมาดูเอ้า หนึ่งพันห้าร้อย นี่หว่าแล้วผมก็ผ่านมานะครับผมนี่นะ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมแล้วตอนนี้ผมก็ rebirth ไปทั้งหมดสิบสี่ครั้งแล้วนะเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นข้างบนไหมครับอ่าสิบสี่ครั้งนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของการเปิดไข่กันนะครับเพื่อนๆเปิดไข่นะครับผมนี่นะครับเปิดไข่ก็มาเปิดตรงนี้ที่เดิมนะครับผมก็ กดติ๊กอย่างนี้นะครับให้มันปิดไปแล้วกดเปิดได้นะครับผมแล้วก็ส่วนต่อมานะครับเพื่อนๆนี่นะครับให้ไปยันโลกสามนะครับผมอันนี้ข้อเสียมันมีนะเพื่อนๆเพราะรอบนึงเนี่ยปกติอะไอกิจกรรมที่แล้วนะครับเราสามารถ rebirth ได้ถึงสามรอบต่อหนึ่งการวิ่งเลยครับผมแต่ตอนนี้เขาปรับใหม่อ่ะมันผม rebirth ได้ประมาณรอบถึงสองรอบเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ก็ช้าลงไปอยู่ครับผมแต่ก็ไม่ช้ามากนะก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้อยู่ครับผมส่วนสัตว์เลี้ยงนะเพื่อนๆอันนี้เกมเขาก็เหมือนว่ายัง bug อยู่นะครับมันจะเหลือสัตว์เลี้ยงแค่อันนี้ให้เรานะเพื่อนๆนี่นะครับสัตว์เลี้ยงที่เป็นตำนานหรือว่าทางเกมนะครับผมถ้าเรามาเปิดสัตว์เลี้ยงแล้วเรา rebirth เนี่ยสัตว์เลี้ยงเราก็หายเหมือนเดิมนะครับผมโดยสัตว์เลี้ยงตำนานนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนสังเกตทางด้านขวามือนะครับที่เขาจะเขียน free gift ตรงนี้นะอ่าอันนี้ผมก็ครบแล้วนะครับเดี๋ยวผมมากดรับให้เพื่อนๆดูนะครับผมว่าถ้าเรา rebirth เนี่ยว่ามันจะหายหรือเปล่านะครับ แต่ผมไป rebirth ดูมันก็ไม่หายนะเพื่อนๆผมว่ามันค่อนข้างดีอยู่นะครับผม ไอ้พวกสัตว์เลี้ยงไอ้ตัวสีส้มนี้ก็หายนะครับเพื่อนๆมีอย่างเดียวที่ไม่หายก็จะเป็นตำนานตัวนี้นะครับนี่นะตัวสีฟ้านี้นะครับ อันนี้มี rebirth ให้ด้วยนะครับผมหนึ่งรอบนะเดี๋ยวผมวิ่งให้เพื่อนดูก่อนครับพอดีมันมาพอดีนะ วิธีการเล่นนะครับผมอ้าวไม่ทันครับเราไม่ได้คลิกนะครับเราก็จะไม่ไปนะเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูในส่วนของ Rebirth ก่อนเลยแล้วกันครับผม Rebirth นะครับเพื่อนให้เพื่อนกดตรงนี้ได้เลยนะครับซ้ายมือตรงนี้นะครับเพื่อนเห็นไหมที่เขาเขียนว่า Rebirth นะครับของผมนะครับต่อไปขั้นสิบหกนะครับผมผมต้องใช้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับผมจากไอเกมที่แล้วเกมที่แล้วเราขั้นหนึ่งเราใช้ สองพัน ใช่ไหมครับแต่อันนี้เราขั้นหนึ่งเราใช้ หนึ่งพัน เท่านั้นเองนะครับผมผมก็ว่าทำไมมันลดให้เรานะ Rebirth อย่างยากเราพาไปดูในสองโลกครับโลกที่สองที่เราต้องไปนะครับมีด้วยกันทั้งหมดอยู่แค่ห้า Rebirth เท่านั้นเองนะครับผมก็กดเข้าไปได้เลยนะครับผม อ่าเข้าไปเลยแล้วก็โลกที่สามครับใช้แค่ยี่สิบห้า Rebirth เท่านั้นเองนะครับผมตอนนี้ผมมีสิบห้า Rebirth ครับเดี๋ยวผมก็ไปเก็บอีกสิบ Rebirth ก็ค่อยเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวนี้ผมเล่นให้เพื่อนๆดูเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมกดรับของให้เพื่อนๆดูเลยนะผมเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมเริ่ม map เลยละกันนะครับมาครับหลังจากที่เรารอเล่นเกมนะครับผมตอนนี้เวลาข้างบนเขาก็เริ่มแล้วผมพอหมดเวลาตรงนี้นะครับเขาจะให้เราคลิกเพื่อเพิ่มความเร็วข้างล่างนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมตอนนี้ผมกดรอบนึงอยู่สามร้อยกว่าเลยครับผมเพราะผมใส่สัตว์ระดับตำนานนะ เออเมื่อกี้ผมได้สัตว์มาใหม่นะผมไปใส่สัตว์ก่อนผมลืมนะครับผมนี่ ก็กดครับเห็นไหมครับเป็นสามห้าหกต่อการกดหนึ่งครั้งแล้วเพื่อนพอเวลาข้างบนน้ำหมดอีกทีเนี่ยเขาก็จะเริ่มเกมให้แล้วครับผม มาดูกันนะครับผมว่าหนึ่งรอบผมจะ rebirth ได้กี่ครั้งนะครับผมตอนนี้แต้มผมข้างบนอยู่หมื่นสามนะ ไปครับที่หนึ่งอยู่แล้วเราชิล เนี่ยผมเตรียมกด rebirth ได้เลยครับผมพอครบปุ๊บก็กดปั๊บได้เลยนะ หมื่นสี่ครับ หมื่นห้าครับผม อ่าหมื่นหกกด rebirth ครับผมเสร็จแล้วพอมันมานะเพื่อนให้รีบกดใส่สัตว์เลี้ยงนะครับผมนี่นะ กดใส่สัตว์เลี้ยงไปนะครับ ผมบอกเลยว่าอันนี้ทำง่ายกว่าไอกิจกรรมชักโครกนะครับเพื่อนๆไอชักโครก Cameraman นะครับผมผมว่าอันนั้นอ่ะมันใช้เวลานานกว่านี้นะครับแต่อันนี้ผมเผลอหลับเท่านั้นเองนะอันนี้ผมเล่นไปแค่สี่ชั่วโมงเนี่ยสี่ชั่วโมงเป๊ะเลยนะเพื่อนๆเห็นไหม ถ้าผมไม่หลับก็ป่านนี้ก็น่าจะกดรับแล้วผมแล้วผมตาฝาดด้วยผมมองไป สองพันห้าร้อย เหมือนเดิมนะแต่ที่จริงมันแค่ หนึ่งพันห้าร้อย เท่านั้นเองโหเซ็งเลย <coughs> อ้าวอยู่ดีเสียงหายนะผมพอดีหลับเพลินไปหน่อยนะฝนตก <coughs> หลับยาวเลยผม เข้าประตูไปหมื่นหกแล้วเพื่อนๆเห็นไหมเมื่อกี้เรา rebirth ไปแค่รอบเดียวนะครับผมผมบอกแล้วว่ามันช้ากว่าเดิมมากนะถ้าเขาให้เรา rebirth เหมือนรอบที่แล้วนะผมบอกเลยหนึ่งรอบสามครั้งหนึ่งรอบสามครั้งเนี่ยหวานเจี๊ยบเลยหวานเจี๊ยบเราเลยนะผมมาครับเราก็มาลุ้นกันครับเราจะได้ rebirth ขั้นสองหรือเปล่านะเพราะตอนนี้มันก็หมื่นหกแล้วผมเพราะเราใช้หมื่นเจ็ดใช่ไหมถ้าเข้าประตูนี้เสร็จก็น่าจะหมื่นเจ็ดนะน่าจะถึงอยู่นะครับผมสิบหกวิ หมื่นเจ็ดพอดีนะครับเพื่อนๆ เกินด้วยเผลอหมื่นแปด เออสามหมื่นเลยนะผมเสร็จแล้วรีบ rebirth ครับผม เรียบร้อยครับ rebirth เสร็จนี้เราก็รอรอบใหม่เลยครับเห็นไหมครับเพื่อนๆรอบนึงเรา rebirth ได้แค่สองรอบเท่านั้นเองนะซึ่งมันลดจากเดิมมาก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับผมนะการเพื่อนเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวผมกอภาพไปไวๆแล้วเดี๋ยวผมตัดมาตอนที่ผมได้ rebirth ครบยี่สิบห้าแล้วนะครับผม มาครับทุกคนรอบสุดท้ายของเรานะ ตอนนี้ผม rebirth ไป ยี่สิบสี่ รอบนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะผม เมื่อกี้จากเมื่อกี้ผมใช้ไปแค่ประมาณ สิบ นาทีเองนะครับเพื่อนๆ ประมาณนั้นนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเรา rebirth เสร็จแล้วเนี่ยเราจะรับของได้เป็นเลขที่เท่าไหร่นะ พร้อมแล้วกันลุยหนึ่งไป ผมบอกเลยประตูแรก อันนี้ผมอยู่โลกสองแล้วเพื่อนๆ ประตูแรกผมบอกเลยว่าอย่างเด็ดแล้วผม ได้เยอะกว่าเดิมมากเลยนะครับ ใครแนะนำที่ขาดโลกสองแล้วก็มาเล่นประตูนี้ดีกว่านะครับเพื่อนๆ เห็นไหม ประตูแรกของผมได้มา สองพันห้าร้อย เลยนะ ประตูสองปึ๊บ ห้าพัน โอ้โห สำหรับผมถือว่าเยอะมากเลยนะครับ อันนี้ต่อไปเรา rebirth ครั้งที่ ยี่สิบห้า เราต้องใช้ทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน นะเพื่อนๆ ใกล้ๆแล้วครับ อีกประตูเดียวเท่านั้นนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรา rebirth แล้วก็ไปรับของให้เพื่อนดูเลยนะครับผม เข้าประตูไปได้เลย ประตูสุดท้าย ปั๊บ สี่หมื่นห้าพัน เรียบร้อยครับผม rebirth ได้เลยนะ เรียบร้อยครับ อ่า ตอนนี้ quest ของเรานะครับเพื่อนๆ ก็เหลือแค่ unlock โลกสามนะครับ unlock โลกสามเนี่ยเราก็ใช้ ยี่สิบห้า rebirth ครับ ตอนนี้เราก็ ยี่สิบห้า แล้ว เข้าไปได้เลยนะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะผมโลกสามหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะ ป่าๆเขียวๆนะครับผม อืม เหมือน Minecraft เหมือนกันนะเนี่ย ไปดูในส่วนของ quest ของเรากันนะครับผม quest ของเรานะครับ เห็นไหมครับเพื่อน ตอนนี้ผมเสร็จแล้วนะ ผมกดเคลมได้เลยนะครับผม อืม ตอนนี้ผมอัดคลิปเนี่ยประมาณ สามสิบ กว่าเองนะครับผม เดี๋ยวผมขอกดรับหน่อยละกัน ว่าผมได้ชิ้นที่อะไรนะครับผม ไป เดี๋ยวเราออกไปดูกันนิดนึงครับ เลขที่ออกก็คือ ขอผมลุ้นหน่อย สาม สอง หนึ่ง ปั๊บ อ้าว ยังไม่ได้ ปั๊บ โอเคครับผม ได้มาเลขที่ ห้าสิบ นะครับ ถือว่าเลขสวยอยู่นะครับผม ใครที่จะรีบมาทำนะครับผม อ้าว ผมลืมดูเวลาให้เพื่อนนะครับผม ว่าผมทำไปกี่นาทีนะ ผมเข้าไปดูให้เพื่อนดูเลยนะ ลืมดูเวลาให้เฉยเลยนะครับ อ่าครับ เมื่อกี้เดี๋ยวผมขึ้นเวลาให้นะครับ พอดีผมกดเข้าเกมแล้วผมเข้าไปดูไม่ได้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะทิ้งเวลาไว้แปะไว้ข้างบนนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีแล้วเพื่อนๆก็ลาไปกันแบบภาพนี้เลยแล้วกันนะ นี่มังกรน้อยนะผมกับหน้าตานี้เลย ครับผมสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็ลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม แล้ว อี พี หน้าผมจะพาไปทำอะไรต่อก็ลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า เฮ้ย เมื่อไหร่ตัวเล็กเราจะมาเราอยากเล่นตัวเล็กแล้วว่าเราไม่อยากเล่นตัวใหญ่แล้ว